สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องวาดการ์ตูนง่ายๆ byพี่ขวดนะครับสำหรับวันนี้พี่จะมาสอนให้น้องวาดตัวการ์ตูนจากเรื่องดังอยู่เรื่องหนึ่งครับ เป็นตัวการ์ตูนยักษ์ซึ่งมีน้องๆหลายคนเลยครับ ขอให้พี่ขวดสอนวาดยักษ์จากเรื่องผ่าพิภพไททันซึ่งวันนี้เรามาดูนะครับว่าการวาดยักษ์จากเรื่องผ่าพิภพไททันนั้น จะมีขั้นตอนการวาดยังไง เรามาเริ่มกันเลยครับ โดยการวาดโครงหน้าขึ้นมาก่อนนะครับ วาดโครงหน้าโค้งๆแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ส่วนที่เป็นคางนะครับ หลังจากที่เราได้โครงหน้าแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มใส่ลวดลายนะครับ โดยที่พี่ขวดจะใส่บริเวณคางก่อน หลังจากนั้นก็วาดรูปนี้ครับ ใส่ลวดลายบริเวณแก้ม ทีนี้พี่ขวดจะลากเส้นอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งเส้นนี้ก็เป็นเส้นบริเวณหน้าผากนะครับ ต่ำจากเส้นนี้ลงมาเนี่ย ก็วาดเป็นส่วนของจมูก ทีนี้ก็มาใส่ลวดลายบริเวณดวงตากันบ้างครับ จะเห็นสองช่องนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มวาดส่วนที่เป็นดวงตากัน บริเวณนี้คือเค้าโครงของดวงตานะครับ เราก็มาใส่ตำแหน่งตาดำ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ลวดลายนะครับ บริเวณขมับทั้งสองข้าง ตกแต่งลายเส้นสองเส้นตรงนี้ ให้ดูเหมือนว่ากำลังโกรธครับ ทีนี้ส่วนสำคัญเลยก็คือจะมาวาดส่วนที่เป็นปากนะครับ ก็จะเห็นฟันยาวเลย โดยพี่กดจะเริ่มลากเส้นมาเส้นหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็จะวาดฟันแถวล่างนะครับ ตามด้วยฟันแถวบน เราก็มาใส่ซี่ฟันกันครับ ตอนนี้ก็ได้โครงหน้าของยักษ์ไททันแล้วนะครับ ก็มาใส่ลวดลายกัน ตามด้วยลายบริเวณแก้มนะครับ ลายบริเวณใต้ดวงตา แล้วก็ลายที่บริเวณใต้คางครับ มาใส่ลายอีกนิดนึงบริเวณหน้าผาก ทีนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นหูด้วยนะครับ เราได้หน้ายักษ์ไททันแล้ว ก็มาวาดส่วนที่เป็นคอกัน วาดเส้นโค้ง2เส้นครับ เป็นส่วนของ ที่แสดงถึงกล้ามเนื้อนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่ายักษ์ตัวใหญ่นะครับ พี่กดจะจัดภาพให้เหมือนกับยักษ์ไททันโผล่มาเหนือกำแพง เราก็มาวาดกำแพงกันครับ ทีนี้พอเราได้เส้นแนวกำแพงแล้วนะครับ ส่วนนี้เราก็มาเขียนให้ชิดกำแพง ก็มาเหลือลวดลายบริเวณใต้คอกันครับ แล้วก็บ่าทั้งสองข้าง มาเริ่มใส่รายละเอียดกันนะครับ ฉากหลังอาจจะมีฝุ่นควันนะครับ มาเล็กน้อย และที่สำคัญอย่าลืมถมดำบริเวณดวงตาตรงนี้ด้วยครับ เพื่อที่จะทำให้มีความลึก แล้วก็ตัวการ์ตูนดูโดดเด่นน่าสนใจน่ากลัวมากขึ้น เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการวาดยักษ์ไททันนะครับ ถ้าน้องๆชื่นชอบอย่าลืมให้กำลังใจพี่ขวดโดยการกด Subscribe กดที่กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วอยากให้พี่ขวดสอนวาดตัวการ์ตูนอะไรนั้น เขียนไว้ที่ใต้คลิปนะครับ บริเวณช่องคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ